สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม หลังจากที่ Genshin Impact Official ได้ประกาศข้อมูลของตัวละครใหม่อย่างเป็นทางการ ก็ถึงเวลาของซีรีส์ดาวหรือกาว ซึ่งเป็นซีรีส์พรีวิวตัวละครในเชิงของ meta โดยไม่ใส่ใจความอวยครับ ซึ่งทั้งหมดของคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ได้จากการคำนวณใน paper เท่านั้น ยังไงซะก็คงต้องรอตัวละครเข้าจริง แล้วก็มานั่ง test กันอีกทีครับ ว่าที่คำนวณใน paper จะจริงหรือเท็จประการใดเอาเป็นว่าไว้ตัวละครเข้าจริงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอค่อยมาคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับ เอาล่ะครับ intro มานานพอและไปเสพข้อมูลในเชิงของ meta กับซีรีส์ดาวหรือกาว episode ของเย่หลานกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยโคด้าช็อปเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชีย เลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ID ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ID Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ มาเริ่มที่การอธิบาย kit ต่างๆของเย่หลานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกจะเป็นสกิล E ซึ่งจะมีด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นการกดแตะ ซึ่งจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูในระยะสั้นๆ ทำการ stun monster แล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำตามค่า Max HP ของเธอครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นการกดค้าง ก็จะเป็นการ stun แล้วก็ทำ damage เช่นกัน เพียงแต่ว่าเราจะควบคุมการวิ่งของเธอไปได้ไกลขึ้นครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับสกิล E ของซายู ซึ่งความดีงามของสกิลนี้จะอยู่ที่การ stun monster ที่วิ่งผ่าน แล้วก็การสร้างอนุธาตุที่ค่อนข้างเยอะครับ การกดสกิล E ทั้ง 2 รูปแบบจะมี cooldown เพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้น แต่กลับสามารถสร้างอนุธาตุได้ 3-4 ลูกกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์พลังงานไม้ตายเนี่ยดูจะค่อนข้างไม่น่าเป็นห่วงเทียบเท่ากับตัวละครที่ผ่านๆมาหลาย ๆ ตัวเลยครับ ต่อมามาดูที่สกิล Ultimate กันเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเย่หลานร่ายสกิล Ultimate จะเป็นการทำ damage เป็นวงกว้าง 1 ครั้ง พร้อมกับเสกลูกเต๋ามาล้อมรอบตัวในสนาม 3 ลูก โดยลูกเต๋าทั้ง 3 ลูกนี้เนี่ยจะโจมตีเป็นธาตุน้ำสนับสนุนในทุกๆ 1 วินาทีที่ตัวละครเนี่ยทำการโจมตีปกติครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับดาบน้ำของซิงชิวเลย เพียงแต่ว่า damage ของสกิลเนี้ยจะคิดตาม Max HP ของเย่หลานแทนครับ โดยสกิล Ultimate นี้มีค่า cost ในการร่ายอยู่ที่ 70 หน่วย ซึ่งน้อยกว่าซิงชิวเสียอีกครับ ซึ่งตามที่เราคุยกันในส่วนของสกิลธาตุว่าเย่หลานเนี่ยสามารถสร้างอนุธาตุได้เยอะพอสมควร จึงทำให้เธอเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเรื่องพลังงานไม้ตายอะไรมากมายครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Passive Talent ที่สำคัญสำคัญกันบ้างดีกว่าครับ Passive Talent แรกคือเมื่อในทีมของเรามีตัวละครต่างธาตุกัน 1 2 3 หรือว่า 4 ตัวเนี่ยจะทำให้ Max HP ของเย่หลานเนี่ยเพิ่มขึ้น 6 12 18 หรือว่า 30%ตามลำดับครับ ซึ่ง Passive Talent นี้จะช่วยทำให้ยิ่งเมื่อเราจัดทีมต่างธาตุกันเยอะมากแค่ไหนเนี่ย ตัวละครนี้ก็จะสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นเท่านั้นครับ เนื่องจากว่า damage ของเย่หลานโตตาม Max HP ของตัวเองนั่นเอง แต่ในจุดนี้เราคงไม่ต้องโฟกัสอะไรมากครับ ให้เรามองว่าเป็นของแถมไปแล้วกันนะเพราะถ้าเราเน้นจัดทีมต่างธาตุมากจนเกินไป จนทำให้เราจัดทีมได้ไม่หลากหลาย หรือเป็นประโยชน์กับตัว main carry ของเราไม่มากเพียงพอเนี่ยจะกลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีครับ เพราะอย่าลืมว่า passive นี้เย่หลานได้คนเดียวนะ คนอื่นไม่ได้อะไรเลย นอกจากนี้เย่หลานยังมีอีก passive หนึ่งซึ่งอันนี้ไฮไลท์เลยครับ เมื่อเย่หลานกด skill ultimate ตัวละครที่อยู่ในสนามจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้น 1% และก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 3.5%ในทุกๆ 1 วินาที สูงสุดที่ 50%ครับ ลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ ulti ของโมนาครับ แต่จุดต่างจะอยู่ที่โบนัส damage จะค่อยๆได้เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าได้เป็นก้อนเดียวเลยเหมือนโมนา แล้วก็ระยะเวลาในการ buff เนี่ยก็จะยาวนานตลอด ulti ของเย่หลานเลยครับ คือ 15 วินาที ซึ่งตัวนี้จะต่างจากของโมนาครับ ที่ buff โอเมนจะอยู่แค่ 5-6 วินาทีเท่านั้น ซึ่ง passive talent นี้เนี่ยดูจะมีประโยชน์พอตัวเลยครับ หลังจากทราบ skill ต่างๆของเย่หลานแล้ว เราลองมาวิเคราะห์ตัวละครนี้กันคร่าวๆกันดีกว่าครับสำหรับเย่หลานนั้นตัวละครนี้น่าจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง Off Field Enabler หรือคือตัวละครแปะน้ำจากนอกสนามคล้ายๆกับตัวของซิงชิวครับ ซึ่งอย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าตัวของซิงชิวเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครระดับ top meta ในปัจจุบันเลย เนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนเลยครับที่สามารถทำหน้าที่แปะน้ำนอกสนามได้ดีเหมือนกับตัวของซิงชิว ซึ่งแต่ผมกล่าวว่าเย่หลานก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีเกือบเทียบเท่ากับตัวของซิงชิวเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะพอนึกภาพความเก่งกาจของตัวละครนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ แต่พอมาลองคิดดูดีๆอีกทีนึงแล้วเนี่ยตัวละครอย่างเย่หลานเนี่ยกลับไม่ได้คุ้มค่าที่จะเปิดมาสักเท่าไหร่เลยครับ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ ในแง่ของ damage นั้นเมื่อเราเปรียบเทียบโดยใช้ format ของทีมฮูเต๋า VV Wave เมื่อเราสลับตัวของเย่หลาน C0 กับซิงชิว C6 โดยเราใช้อาวุธประเภทเฟลเนตคล้ายๆกันเนี่ย damage ของทีมโดยภาพรวมเย่หลาน C0 ดูจะทำได้ดีกว่าซิงชิว C6 ในระดับหนึ่งเลยครับ เนื่องจาก Personal Damage ของตัวเย่หลานเอง แล้วก็ตัวของ Passive Talent ที่ช่วยเพิ่มโบนัส damage ให้กับทีม แต่ตัวเลขความต่างนั้นก็เพียงแค่ 10%เท่านั้นครับ และก็ตัวเลขที่คิดในกราฟเนี่ยก็เป็นการ assume ว่าตัวเย่หลานนั้นสามารถแปะน้ำให้กับฮูเต๋าสามารถทำ Vaporize ได้ทุกฮิต ซึ่งในความเป็นจริงนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เนื่องจากสำหรับคนที่เล่นตัวของฮูเต๋าแบบเซียนๆเนี่ยก็จะทราบกันดีครับ ว่าในบางครั้งหากเราเล่นพลาดหรือว่า cancel animation เพื่อชาร์จโจมตีไวจนเกินไป ดาบน้ำจาก skill ultimate แล้วก็ skill ธาตุรอบๆตัวซิงชิวเนี่ยก็อาจจะแปะน้ำให้ฮูเต๋าได้ไม่ทันครับ ดังนั้นเราไม่ต้องพูดถึงตัวของเย่หลานเลย เพราะว่าการแปะน้ำของเย่หลานนั้นดูจะทำได้แย่กว่า หรือว่าเทียบเท่าซิงชิวเท่านั้น เท่ากับว่ามีโอกาสสูงครับที่ตัวของฮูเต๋านั้นจะชาร์จโจมตีไม่ติด Vaporize ในหลายๆฮิตซึ่งในตรงนี้จะทำให้ตัวเลข 10%กว่าๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในความเป็นจริงอาจจะน้อยกว่านั้น หรืออาจจะเทียบเท่าพอๆกับซิงชิวก็ได้ครับ แล้วเหตุใดหากเราไม่ได้ชอบเย่หลานจริงๆ ทำไมเราต้องจ่าย Primogem เกือบหลักหมื่นเพื่อให้เราได้ตัวละครที่คุณภาพเทียบเท่า หรืออาจจะแย่กว่าตัวละครที่หามาได้ง่ายๆด้วยล่ะครับ เพราะจริงๆ แล้วตัวของซิงชิวเนี่ยก็สามารถหาได้จากการเปิดตู้กาชาตู้อื่นที่เรารัก รอกิจกรรมแจกตัวละครฟรี หรืออาจจะแลกเอาจากร้านค้าไพมอนก็ได้นี่ อ้อนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตที่หายไปจากการเปลี่ยนตัวของซิงชิวไปเป็นเย่หลานด้วยนะครับ เพราะซิงชิวนอกจากจะสามารถแปะน้ำได้แล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของ Damage Reduction Interruption Resistance แล้วก็การ heal อีกเล็กๆน้อยๆจากตัวของชิลธาตุทำให้เราสามารถเล่นได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในขณะที่เย่หลานเนี่ยไม่ได้ให้อะไรในส่วนนี้กับเราเลยครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเย่หลานเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งครับ แต่อาจจะไม่ได้คุ้มค่าให้เปิดมาขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่มี carry ธาตุต่างๆ แล้วก็ตัวละครธาตุน้ำที่มากขึ้นแล้วทำให้ความจำเป็นที่ต้องมีซิงชิว2ตัวใน ID เนี่ยไม่ได้มากเท่าเมื่อก่อนแล้วครับ แล้วก็ทีมระดับ top meta หลายๆทีมในปัจจุบันก็มีตัวแทนซิงชิวมามากมายแล้วครับ National Team ก็มีตัวของชายหรืออายาโตะทดแทนได้ Tracer Team เราก็สามารถใช้ตัวของโคโคมิหรือว่าอายาโตะแทนได้เช่นกัน แล้วก็ในทีมมอร์กาน่าเดิมทีก็ไม่ได้ใช้ซิงชิวกันอยู่แล้วครับ ก็อาจจะมีในบางกรณี เช่นเราต้องการใช้ National Team ในห้องบน แล้วก็ทีมฮูเต๋าในห้องล่าง ที่เราอาจจะจำเป็นต้องใช้ซิงชิว2ตัวในการจัดทีม แต่เราจำเป็นต้องเปิดเย่หลานมารับมือกับสถานการณ์เฉพาะเจาะจงแบบนี้จริงๆเหรอครับ และหากต้องการจะแก้ไขปัญหาลักษณะแบบนี้จริงๆ รอเปิดชายมาแล้วบิดไปเล่นตัวของชาย International แทน อาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเย่หลานนั้นก็เก่งครับ แต่ value ในการเปิดหามาใช้งานนั้นก็ไม่ได้เวอร์วังกว่าตัวละครธาตุน้ำอื่นๆเลย ในเชิงของ meta นั้นให้เรามองเย่หลานเป็นแค่ตัวละครธาตุน้ำตัวหนึ่งครับ ถ้าเรามีตัวของซิงชิวคู่กับตัวละครธาตุน้ำอีกหนึ่งตัว เช่นตัวของโคโคมิ โมนา อายาโตะหรือชายเรียบร้อยแล้วเนี่ย หากเราไม่ได้อวยเย่หลานจริงๆ ก็ไม่ต้องเปิดมาก็ได้ครับ แต่ถ้าทั้ง ID มีแค่ซิงชิวแค่คนเดียว เราค่อยเอาเย่หลานเนี่ยไปกองรวมกับตัวละครธาตุน้ำตัวอื่นๆ แล้วก็เลือกมา1คนครับ ว่าเราอยากจะได้ใครมาร่วมทีมเพิ่มเติมมากที่สุด พอเราได้ทราบภาพรวมของตัวละครแล้ว เราลองมาดูอาวุธและก็ artifact ที่น่าสนใจสำหรับขุนเจ้เย่หลานกันดีกว่าครับ อันดับแรกมาดูที่อาวุธกันก่อนแล้วกันนะ แผนภูมิต่อไปนี้เป็นแผนภูมิแสดง damage ส่วนตัวของเจ้เย่หลานที่สามารถทำได้ เมื่อเย่หลานใส่อาวุธชิ้นต่างๆครับ เพื่อนๆสามารถกด pause แล้วก็เลือกใช้ได้ตามชอบเลยนะ แต่สำหรับใครที่เกลียดคณิตศาสตร์ผมสรุปมาให้เป็นตารางอาวุธ 5 ดาว แล้วก็อาวุธ 4 ดาวที่ผมแนะนำให้ตัวเย่หลานใส่ตามนี้เลยครับสำหรับอาวุธ 5 ดาวนั้น ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวของ Elegy for the End ครับ ถึงแม้ว่า damage ส่วนตัวของเย่หลานเวลาที่ใช้อาวุธชิ้นนี้เมื่อเทียบกับอาวุธหลายๆชิ้นอาจจะดูแย่กว่า แต่สิ่งที่ธนูนี้ให้แต่ธนูอื่นไม่ให้คือเรื่องของ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ ซึ่งทำให้พอเรามาคิดเป็นเรื่องของทีม DPS แล้ว ธนูชิ้นนี้ทำให้ทีม DPS อาจจะเทียบเท่าหรือดีกว่าธนูประจำตัวของเจ๊แกซะอีกครับ แต่สำหรับใครที่เปิด Elegy for the End ไม่ทัน แต่อยากให้ขุนเจ้มีธนู 5 ดาวสวยๆใช้ ตัวเลือกที่ผมแนะนำรองลงมาก็จะเป็นธนูประจำตัวของเจ๊แกเนี่ยแหละครับ ส่วนธนู 5 ดาวอื่นๆ ผมแนะนำว่าให้เก็บมาให้ตัวละครอื่นใช้จะดีกว่านะ เนื่องจากว่า damage ที่ได้จากธนู 5 ดาวชิ้นอื่นๆเนี่ยแพ้ธนูแจกฟรีที่มีกันอยู่ทุกบ้านอย่างตัวของ f e v e n e t Warbow ซะอีกครับ เหตุที่เป็นเช่นนี้เนี่ยหลักๆ แล้วก็เป็นเพราะว่าเย่หลานเป็นตัวละครที่เล่นกับค่า HP เปอร์เซ็นต์ล้วนๆทำให้ base ATK ที่สูงของธนู 5 ดาวหลายๆชิ้น เย่หลานเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ ส่วนใครที่งบน้อยมีเพชรพอแค่เปิดตัวละครเพียงอย่างเดียว ธนู 4 ดาวที่ผมแนะนำจะเป็นตัวของ f e v e n e t Warbow ครับ เพราะธนูนี้ให้ค่าฟื้นฟูพลังงานที่สูงทำให้เราแทบไม่ต้องแคร์ค่าฟื้นฟูพลังงานของตัวละครอีกแล้ว และสามารถฟาร์ม artifact เน้น damage ให้กับเย่หลานได้เต็มที่เลย ส่วนอีกธนูหนึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยอันนี้ต้องรออีเวนต์แจกครับซึ่งก็จะมาใน patch 2.7 นี้เช่นกันนั่นก็คือตัวของ Fading Twilight นั่นเองอ้อแล้วก็สำหรับใครที่เอาตัวของเย่หลานไปเล่นกับตัวละครแบตเตอรี่จนทำให้เราสามารถลดค่า ER ของเย่หลานลงได้ผมยกตัวอย่างเช่นเราใช้ตัวของเย่หลานไปเล่นในทีมเดียวกับไรเดนหรือพาไปคู่กันกับตัวของซิงชิวเนี่ยธนูนี้จะดีมากๆเลยครับและอาจจะใช้งานได้ดีกว่าตัวของเฟลเนสวอลโบเลยก็ได้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ธนูเฟลเนสครับส่วนธนูสีดาวอื่นๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะเย่หลานเนี่ยใช้ธนูเหล่านั้นได้ไม่ค่อยดีครับต่อมาเรามาคุยกันเรื่องของ artifact กันบ้างครับเซตที่ดีและก็เยี่ยมกู้ที่สุดสำหรับเย่หลานนั้นคือสี Emblem ด้วยเหตุที่เย่หลานนั้นเรามักจะบิวค่า ER สูงๆเพื่อกด burst และก็เน้น damage ไม้ตายกันอยู่แล้วครับแต่ใครที่เบื่อธงใบไม้แดง dungeon ที่ฟาร์มกันไม่จบไม่สิ้นสักทีจนอยากหันไปใช้เซตยำเนี่ย damage ของเซตยำแต่ละเซตก็ดูไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะให้เพื่อนๆดูจาก substat เป็นหลักแล้วกันนะครับส่วนค่า status นั้นนาฬิกาเนี่ยให้ใส่เป็น ER ในกรณีที่อาวุธเนี่ยไม่ได้มีออฟรองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานครับแต่หากอาวุธมีค่าออฟรองเป็นฟื้นฟูพลังงานไปแล้วนาฬิกาเนี่ยอาจจะใส่เป็นตัวของ HP เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับส่วนถ้วยให้ใส่เป็นตัวของ Hydro Bonus แล้วก็ส่วนหมวกเนี่ยให้ใช้เป็น cri rate หรือ cri damage ตามแต่ที่ขาดครับอ้อแต่สำหรับใครที่ฟาร์มหมวกแล้วได้ค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ที่มีออฟรองสวยๆเช่นมี cri rate cri damage โหดๆอาจจะใส่แทนไปก่อนได้นะครับทั้งนี้เพราะในปัจจุบันยังไม่มีตัวละครที่สามารถ buff ค่า HP เปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทำให้โดยภาพรวมแล้วเย่หลานเนี่ยแอบจะขาด status พลังชีวิตอยู่หน่อยๆครับเพราะฉะนั้นหากฟาร์มเจอหมวกเลือดดีๆก็อย่าลืมเก็บไว้ด้วยนะเอาล่ะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของซีรีส์ดาวหรือกาว episode ของเย่หลานครับแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ตัวละครยังไม่เข้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปเกิดจากการคำนวณบน paper เท่านั้นไว้ตัวละครเข้าจริงผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเราโคด้าช็อปด้วยนะครับใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยนะลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ